สวัสดี เจอกันอีกแล้วนะ ใน part ที่แล้ว เราพูดถึงระดับความสัมพันธ์ มีอะไรบ้าง Utility Pleasure Perfect Friendship นั่นน่ะ เรียกว่าความสัมพันธ์ทางสังคม มีอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือความสัมพันธ์ทางอารมณ์ มี Family Safety Net และก็ Friend ความสัมพันธ์ทางสังคมที่เราคุยกันใน part ที่แล้ว เราต้องใช้ความรู้และความคิด เพื่อให้ได้มีจุดยืนทางสังคมใช่ไหม แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ทางอารมณ์เนี่ย เราไม่ต้องใช้อะไรเลย ความรู้ ความคิด ความสามารถ จะมีก็ได้ ไม่ต้องมีก็ได้ เพียงความผูกพันที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ทางอารมณ์เกิดขึ้นได้ Friend คือคนรู้จัก แค่เจอกันก็เป็นเพื่อนกันได้ รู้จักกันก็เป็นเพื่อนกันได้ ความสัมพันธ์ระดับนี้ เราจะมีอารมณ์ร่วมไปกับเขา เขาเสียใจ เราก็เสียใจ เขาดีใจ เราก็ดีใจ ศิลปินดาราที่เราติดตาม ก็อยู่ในความสัมพันธ์ระดับนี้ ระยะห่างระดับนี้ ใกล้เข้ามาหน่อยเป็น Safety Net Safety Net ก็จะเป็นคนสนิทที่รู้จักเราดี เพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันมานาน เพื่อนสมัยเรียนที่เราโตมาด้วยกัน Safety Net คือพื้นที่ปลอดภัย ทุกคนใน Safety Net เราไว้ใจกันได้ อารมณ์บางทีก็ไม่ได้ไปด้วยกัน เราอกหัก อยากได้เพื่อนปลอบใจ ไอ้เพื่อน Safety Net มันหัวเราะใส่เราด้วยซ้ำ โง่ ไปตามเขาเอง นี่แหละคือ Safety Net ส่วน Family อันเนี้ยสำคัญมาก คือคนที่อยู่บ้านเดียวกับเรา เป็นพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย หรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในบ้านเดียวกับเรา ความสัมพันธ์จะแตกต่างจากเซฟตี้เน็ต เพราะคนในครอบครัว ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งยิ่งกว่า ความสัมพันธ์ทางสังคม และความสัมพันธ์ทางอารมณ์ คือสองสิ่งที่อยู่คู่กันไป ความสัมพันธ์ทางสังคม เราก็ต้องรักษา ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ เราก็ต้องดูแล ถ้าเราจัดการให้ความสัมพันธ์ทั้งสองส่วนนี้ อยู่อย่างปกติไม่ได้ เราก็จะหาความสุขไม่เจอ วันๆก็จะมีแต่ปัญหาไง ความสัมพันธ์ทางสังคมเนี่ย ถ้าเรารักษามันไว้ไม่ได้ เราสามารถเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนได้ เปลี่ยนที่ทำงานได้ เปลี่ยนโรงเรียนก็ได้ แต่ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ไม่สามารถเปลี่ยนได้ อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ รู้จักกันขนาดนี้ เปิดใจขนาดนี้ ถ้าเรายังดูแลไม่ได้ รักษาไม่ได้ เราจะรักษาอะไรไว้ไม่ได้เลย คนโบราณก็ถึงบอกไว้ว่า ถ้าเรารักษาครอบครัวเอาไว้ไม่ได้ ทุกอย่างจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ เหนื่อยไหม ฟังมาถึงตรงนี้ อะไรอะไรก็ยากเนาะ แต่ก็มีนะ มีที่ให้พักใจอีกที่หนึ่ง โรเบิร์ต พัทนัม เขากล่าวเอาไว้ บ้านสามหลัง หลังแรกอ่ะ ก็คือความสัมพันธ์ทางอารมณ์ ที่บอกเมื่อกี้ไง หลังที่สอง ก็คือความสัมพันธ์ทางสังคม ที่บอกไว้ใน part ที่แล้ว หลังที่สาม ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เป็นบ้านที่เราแสดงออกได้เต็มที่ เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ เพราะบ้านหลังที่สามก็คือความฝันของเรา เราอยากทำอะไรล่ะ เราก็ไปเข้ากลุ่ม เข้าสมาคม ติดตามเพจ อะไรก็ได้ ที่ที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ ไปเที่ยวก็ได้นะ ดูคอนเสิร์ตก็ได้ พักจากครอบครัว พักจากสังคม ให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับสิ่งที่รัก ได้ทำในสิ่งที่ชอบ เหมือนได้ชาร์จแบตไง และเนี่ยก็คือบ้านสามหลังของโรเบิร์ต พัทนัม และทั้งหมดนี้ก็คือทฤษฎีความสัมพันธ์ ไล่เรียงตั้งแต่จุดเริ่มต้นการอยู่ร่วมกันของพวกเรามาจนถึงปัจจุบัน มันซับซ้อนขนาดเนี้ย จนบางครั้งเราก็รู้สึกเหนื่อย วันไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว ลองหาเวลาอยู่กับตัวเอง ให้เวลาได้คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เวลาจะสลายอัตตาของเราออกไป สิ่งที่ติดตัวเรามา ฐานะ ชื่อเสียง อำนาจ หน้าที่การงาน เมื่อเราสลายอัตตาไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะหลุดออก เหลือเพียงตัวเรา เราจะได้มองเห็นตัวเองไง เรามีอะไรบ้าง มีความรู้ด้านไหน มีความสามารถด้านไหน อะไรนะที่เราภาคภูมิใจ สิ่งเหล่านี้ เราเคยแสดงออกมาให้ใครเห็นไหม ตัวตนที่เป็นตัวเราจริงๆ การพัฒนาความรู้และความคิด มันช่วยสร้างเครื่องประดับให้ติดตัวเราได้หลายอย่าง ฐานะ หน้าที่ ความรู้ ทักษะ คนเหล่านี้เข้าหาเรา เพราะสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เรามี แล้วใครเห็นตัวตนเราไหม เราเคยเปิดเผยตัวตนให้ใครเห็นไหม ถ้าไม่สนิทเราก็ไม่อยากเปิด คนทั่วไปก็เลยรู้จักเราผิวเผิน เข้าหาเราด้วยสองเหตุผล หนึ่ง ยอมอยู่ด้วยกันเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ สอง ยอมเสียผลประโยชน์เพื่อให้ได้อยู่ด้วยกัน เราไม่รู้ว่าเขาเข้าหาเราด้วยเหตุผลอะไร ความสัมพันธ์ทางสังคมจึงซับซ้อน เราจึงต้องมีความสัมพันธ์ทางอารมณ์เข้ามาช่วยแบ่งเบาให้เราเบาใจ เมื่อกี้ถึงได้บอกว่าความสัมพันธ์ทางอารมณ์แม้จะไม่ต้องใช้อะไร เพียงความผูกพันตามระยะเวลา ก็ทำให้เราสนิทกันได้ แต่กลับมีค่าน้อยนิดมหาศาล ลองใช้จินตนาการ นึกภาพวงกลมสองวงซ้อนกัน วงในคือความสัมพันธ์ทางอารมณ์ วงนอกคือความสัมพันธ์ทางสังคม ถ้าเราให้ความสัมพันธ์ทางอารมณ์มากกว่า เห็นคนในครอบครัวสำคัญกว่า เห็นเพื่อนสนิทที่เป็นเซฟตี้เน็ตสำคัญกว่า ความสัมพันธ์ทางอารมณ์จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วพื้นที่ของความสัมพันธ์ทางสังคมที่วงนอกก็จะแคบลงจนเกือบหายไป ตรงกันข้ามนะ ถ้าเราให้ความสัมพันธ์ทางสังคมมากกว่า มันก็จะบีบวงกลมข้างในที่เป็นความสัมพันธ์ทางอารมณ์เนี่ยให้เล็กลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันก็แทบจะมองไม่เห็น แล้วถามใจตัวเองก่อนว่าเราเห็นคนในบ้านสำคัญกว่าคนข้างนอก หรือเราเห็นคนข้างนอกสำคัญกว่าคนในบ้าน ไม่มีคำตอบนะ ชีวิตใคร ใครก็ออกแบบเอง ทั้งหมดนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่เขียนขึ้นมาจากหนังสือที่อ่าน บวกกับประสบการณ์ของตัวเอง ให้ทุกคนที่ได้ฟัง เอาไปทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น และผิดพลาดให้น้อยที่สุด ก่อนจะลาจากกันไปสุดท้ายแล้ว พูดว่าไงนะ สวัสดี